ส่งกำลังใจให้ผู้กำกับชื่อดัง ทองก้อนศรีทับทิม ผู้ที่สร้างผลงานให้กับค่ายโคลีเซี่ยม ช่อง 7 ผลิตละครหลายเรื่องแต่เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตรวจพบมะเร็งลำไส้ต้องรักษาตัวและทำคีโม โดยทางค่ายโคลีเซี่ยมได้เผยว่าตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว และงานต่างๆที่ถ่ายค้างไว้จะส่งไม้ต่อให้กับ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ประสานงานชั่วคราว และภาพล่าสุดของทองก้อนศรีทับทิมที่งานวันเกิดดูสดใสไม่เหมือนคนป่วยเลยส่งกำลังใจให้ผู้กำกับชื่อดัง ทองก้อนศรีทับทิม ผู้ที่สร้างผลงานให้กับค่ายโคลีเซี่ยม ช่อง เจ็ด ผลิตละครหลายเรื่อง แต่เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตรวจพบมะเร็งลำไส้ต้องรักษาตัวและทำคีโม โดยทางค่ายโคลีเซี่ยมได้เผยว่าตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว และงานต่างๆที่ถ่ายค้างไว้จะส่งไม้ต่อให้กับ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ประสานงานชั่วคราว และภาพล่าสุดของทองก้อนศรีทับทิมที่งานวันเกิดดูสดใสไม่เหมือนคนป่วยเลยส่งกำลังใจให้ผู้กำกับชื่อดัง ทองก้อนศรีทับทิม ผู้ที่สร้างผลงานให้กับค่ายโคลีเซี่ยม ช่อง เจ็ด ผลิตละครหลายเรื่องแต่เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตรวจพบมะเร็งลำไส้ต้องรักษาตัวและทำคีโม โดยทางค่ายโคลีเซี่ยมได้เผยว่าตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว และงานต่างๆที่ถ่ายค้างไว้จะส่งไม้ต่อให้กับ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ประสานงานชั่วคราว และภาพล่าสุดของทองก้อนศรีทับทิมที่งานวันเกิดดูสดใสไม่เหมือนคนป่วยเลย